สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
นำเสนอรถกระบะหล่อๆราคาประหยัดแบบนี้มีหลุดมาน้อยนะคะ สนใจนัดดูรถได้ตลอดค่ะ คันนี้พิกัดดูรถได้ที่เกษตรนวมินทร์นะคะ สามารถนัดดูได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ รถกระบะสวยๆนะคะ คันใหญ่บึกบึนค่ะทุกท่านกับรถ Mazda BT ห้าสิบ Pro ค่ะ รถปี สองพันสิบห้า เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลนะคะ เกียร์ธรรมดา หก speed ค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น โลเท่านั้นนะคะ เบาะหนังยางใหม่ พร้อมใช้งานได้เลย ราคาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ราคาเงินสดนะคะ รถสภาพสวยเลยค่ะทุกท่านคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ ไปทำกำไรกันต่อก็ยังไปได้ค่ะ หรือว่าจะไปใช้ก็คุ้มมากๆ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แนะนำให้อัปเดตสถานะรถก่อนนะคะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ